เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้เพื่อสันติภาพ ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงอย่างมีพลังโดย ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือศอ.บต ฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่ สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคม เพื่อสันติภาพชายแดนใต้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมคะวันนี้นั้นสมาชิกในเครือข่ายผู้หญิง ภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ เรายังคงอยู่ที่โรงพยาบาลปัตตานีนะคะ เราจะไปเยี่ยมครอบครัวชาวพุทธ น้องนิกหรือน้องอรพรรณปลาชุมเทศนะคะ ซึ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนเบญจมราชูทิศของจังหวัดปัตตานี แล้วก็โดนยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ แล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่นี่ค่ะ
แล้วเป็นไงหายตกใจหรือยังคะ
อืม
ดีขึ้นแล้วเนาะ
อืม
แล้วคุณพ่อพอรู้ข่าวว่าเนี่ย ลูกโดนยิงแล้ว คุณพ่อคุณแม่รู้สึกไงบ้าง ตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นผมพูดตรงๆว่าผมทำใจแล้วพอดีเพื่อนที่โทรไปก็บอกว่าลูกถูกหัว ผมก็ทำใจ ผมว่าชีวิตลูกผมไม่มีแล้ว
อืม
ผมคิดว่าคงจะมาเอาศพกลับอย่างเดียว เพราะว่ามันยิงมันมันไม่เคยรอดเลยใช่ไหม
อืม
แล้วเพื่อนที่โทรไปก็บอกว่า พอถามถูกแล้วหมอหมอโดนที่ศีรษะ
อืม
ผมก็ทำใจแต่คุณแม่หนูร้องไห้
ค่ะ อืม
ก็ทำไม่ถูกแต่ว่าผมเป็นแบบว่าผม ถึงจะร้องก็ผมร้องอยู่ในในใจ
ค่ะ ผู้ชายนะ
น้ำตาผมไม่ให้ออกละ
น้ำตาไม่ออก ค่ะ
มาเห็นว่าลูกก็ยังมีอยู่แต่ตอนนั้นก็ยังเป็นห่วงอย่างหนึ่งว่า
อืม ค่ะ
มาเห็นทางทางกระสุนก็กลัวสมอง กลัวสายตา
อืม
อืม
พอคุณหมอมาที่นี่คุณหมอเช็คหมดแล้วก็ว่าไม่โดนก็ยังโล่งใจไปนิดนึงว่าเออ
ค่ะ
ลูกยังยังไม่โดนที่สำคัญใช่ไหม
อา ค่ะ นี่พ้นขีดอันตรายแล้วหรือยังคะ
หมอว่าพ้นแล้วนะที่ว่าเขาไม่โดนไม่
พ้นแล้วนะคะ เอ่อ ตาไม่เป็นไรนะ
มันไม่โดนเส้นเส้นประสาทสมองไม่เป็นไร
สมองไม่เป็นไร อ๋อ โอเค
อืม
อืม อ่า แล้วคุณแม่เขาเป็นไงคะ รู้สึกสบายใจขึ้นไหมพอเห็นอาการน้องดีขึ้น
สบายใจเหรอ ครับ
เอ่อ ค่ะ แล้วพอเห็นลูกแบบว่าที่คุณพ่อบอกตอนแรกทำใจแล้ว พอมาเห็นเขาปรากฏว่า เออ เขายัง
ยังมีชีวิตอยู่
ยัง ยังมีชีวิตอยู่นะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นเป็นลำดับ
อ่า อืม
แล้วความรู้สึกคุณพ่อตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะทำ
อืม
ดีขึ้น แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้เรื่องความแค้นมันมันหมดนะเรา
อืม
ลูกใครใครใครก็รู้
อืม
พวกที่มาเนี่ยก็เคยโดนนะ
ค่ะ มีลูกทั้งนั้นด้วย
ในใจเรามีความแค้นเหรอเออมันทำลูกกูใช่ไหม
อืม อืม
เรื่องแค้นเนี่ยมันจะหมดไปลำบาก
ค่ะ อืม
แล้วนี่ก็สูญเสียพ่อใช่ไหม
แล้ว ค่ะสูญเสีย
สูญเสียแม่
ทั้งพ่อแล้วก็
พ่อแล้วก็
อ่า
ปู่อะค่ะ
อ่ปู่
ปู่ด้วย ปู่ด้วย
มีความเสียใจไหมผมถาม
แล้วตอนแรก
มี
ๆ ก็เสียใจนะคะ
ตอนนี้ยังมีความเสียใจไหมในในใจ เจ็บไหม
ตอนนี้ถามว่ามันมันหลุดพ้นไปแล้วค่ะเพราะหนูหนูยึดถือว่าเป็นเรื่องกรรมกรรมเก่าของเขาด้วยส่วนหนึ่ง
ถามจริงๆไม่แต่ว่ายังมีไหมแต่ว่ายัง ไม่ใช่แต่ว่าถามจริงว่ายังมีไหมมี
ก็รู้สึกเสียใจที่เขาจากไปก่อนวัยอันควร
นิดนิด อ่า นั่นแหละแต่ว่าเราอ่า
แต่ถามว่าได้ติดใจกับเหตุที่เกิดหรือบุคคลที่มาทำหรือเปล่าหนูหนูให้หนูเออยังไงอะอโหสิกรรมให้ดีกว่า
อ่า นั่นแหละ อ่า อ่า
เพราะว่าหนูถือว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลกรรมเก่าของเขาด้วยเป็นความเชื่อของหนูที่หนูเพราะหนูเป็นคน
อ๋อ
พอดี
คนพุทธหนูถือว่าการที่ผูกติดอาฆาตแค้นหนูคิดว่ามันมันทำร้ายชีวิตหนูคือชีชีวิตครอบครัวหนูอะไรอย่างเงี้ย
ผมเองก็พุทธ ใช่ นะใช่
ค่ะพอดีน้องดวงเนี่ยเขามาอยู่ในเครือข่ายเราอะค่ะคุณพ่อ
อ่าอ่า ใช่ดีแล้วให้ช่วยช่วยกันนะ
แล้วพออยู่ในเครือข่ายปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเราให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ฮะ ใช่
ทีนี้อาจจะมีความโกรธความเกลียดความแค้น ซึ่งตอนแรกๆอะ
แค้น
มีเยอะ
แค้นเนี่ย
มันก็ค่อยๆคลี่คลายลงเป็นเพราะว่าเราได้กลุ่มด้วยค่ะคุณพ่อมันช่วยได้เยอะ
อ่าอ่า ใช่
คุณพ่อมีเพื่อนที่เป็นมุสลิมไหมคะ
มีครับ ผมบ้านเดิมอยู่มายอตำบลอยู่ที่บัวอีไรครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
อืม
บ้านเดิมแต่ผมไม่ได้แฟนที่นี่
อ๋อแล้วก็มีเพื่อนมุสลิมเยอะเลย
มีเยอะ ผมอยู่โรงเรียนกับเด็กอิสลิมมุสลิมนะผมพูด
อ๋อ อืม
ผมพูดอิสอิสลามคล่องเลย
ได้เหรอคะ
แต่ผมไม่พูด ใครพูดผมผมรู้ฟังนะเพราะผมเรียนกับพวกอิส
อ๋อ
เนี่ยเขาก็เราเรียนมาด้วยกัน
อ๋ออ๋อ อ๋อ Jadi kecek Melayu boleh lah ni.
Boleh boleh semua.
Uh, boleh, boleh banyak ke sikit?
Oh,
Banyak ya.
ก็ได้มาแกapa itu ketib pak pak ผมไม่พูด
Reti dah. Oh, oh.
ผมพูดไทยดีกว่า ผมรู้ฟังนะ
เออค่ะ
พอเสียดายไหมคะความสัมพันธ์ที่เคยดีๆกันระหว่างไทยพุทธ
ผมเสียผมเสียดายมากครับ เมื่อก่อนเราอยู่ยังไม่มีอะไรใช่ไหมอะไรเออจะไปไหนก็สบายใช่ไหมไม่ต้องเที่ยวระแวงกันแบบนี้ใช่ไหมเราอยู่อย่างพี่อย่างน้อง
อืม
มีงานมีงานเราก็ไปช่วยกัน
ค่ะ อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เชื่อใจกันแล้วเพราะต่างคนต่างระแวง
อืม เสีย เสียดายความสัมพันธ์นั้น อยากอยากอยากให้มันเป็นเหมือนเดิม
เสียดายเสียดายเลย อยากได้คืนมาเหมือนเดิม
ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วว่า ความสูญเสียและผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้น เกิดทั้งกับพี่น้องชาวพุทธ แล้วก็พี่น้องชาวมลายูมุสลิมนะคะ นี่เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่าย แล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น และสันติภาพคือสิ่งที่เราใฝ่หา ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการรอมฎอนไนท์ช่วงเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้ วันนี้นั้น อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
رمضان يا حبيبي.